สวัสดีครับ พบกับบาสอีกครั้งนึงแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าใน อี พี นี้นะครับ บาสจะพาทุกคนนะครับไปพบกับประสบการณ์ที่จะบอกว่าเป็นประสบการณ์ตรงของผมอีกแล้วนะครับ ประสบการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นนะครับเมื่อประมาณ สามสี่ ปีก่อนต้องบอกว่าช่วงนั้นนะครับก็เป็นช่วงหนึ่งที่ต้องใช้ว่าผมก็อู้ฟู่ระดับหนึ่งเลยแหละ เงินเข้าไหลมาเยอะมากๆนะครับแต่ว่าตอนนั้นน่ะก็เกิดเหตุการณ์ที่เริ่มพอร์ตแตกครั้งแรกแบบหนักๆ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนๆที่ผมได้ทำออกมาเนาะ จะเห็นว่า เอ้ย ผมเคยทำพอร์ตแตกล้านหนึ่ง อันนั้นน่ะบอกเลยว่ามันเป็นแค่ episode แรกของเรื่องราวที่เราจะเล่าในวันนี้ คือในวันนี้มันเป็นประสบการณ์ที่ต้องบอกว่าขอใช้คำว่าอยากได้คืนแล้วกันนะ อยากได้คืน มือเขาว่า revenge trade คือยังไง คือตอนนั้นน่ะหลังจากที่ผมแตก หนึ่งล้านบาทแล้วใช่ไหมครับ ตอนนั้นน่ะก็ทุนน่ะมันก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆจากการที่เทรดแตกบวกกับการที่ผมก็แบบเริ่มหน้ามืดตามัวอยากได้คืน แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากที่จะได้คืนจริงๆอ่ะก็เลยพยายามทำทุกอย่าง อย่างแรกที่ผมทำเลยครับคือเริ่มขายของที่มันขายได้ก่อน อย่างตอนนั้นน่ะผมมี Rolex อยู่เรือนหนึ่ง ซึ่งไอ้ Rolex เรือนเนี้ยเป็นเรือนแรกที่ผมซื้อด้วยแบบน้ำแรงของตัวเองเลย อยากได้แบบนานแล้วเงี้ยซื้อมาแต่ผมอ่ะก็ขายไป เพราะว่าอยากจะเอาทุนมาเทรด แต่แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ประมาณว่าพอเทรดปุ๊บได้พักนึงเนี่ยไม่เกินสองสัปดาห์เงินหายครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นน่ะกดดันแล้วก็อยากได้คืนมากๆ ก็เลยกด position lot ที่ใหญ่ เช่นตอนนั้นน่ะถ้าจำไม่ผิดคือผมได้ประมาณหมื่นเหรียญ ขายได้ประมาณหมื่นเหรียญมาสามแสนกว่าบาท ขายมาปุ๊บเติมเข้าพอร์ต เข้าพอร์ตปุ๊บแทนที่จะกดหนึ่งหลอตแบบ safe safe กลายเป็นว่ากดทีสามหลอตสี่หลอตตอนที่บวก แต่ตอนที่ลบเนี่ยผมก็ค่อยๆกดหนึ่งหลอตสองหลอต ศูนย์จุดห้า ค่อยๆลด lot size ลงเรื่อยๆ มันเป็นแบบนั้นตลอดเลยครับในตอนเทรดอะที่แบบว่าอยากจะได้คืน เราก็ไม่กล้ากดเยอะ แต่ตอนที่มันจะเอาแบบมั่นใจเนี่ยกดเยอะจังเลยนะครับ มันเป็นแบบนั้น ตอนนั้นก็เลยแตกหมด แต่พอแตกหมดมันก็ยังไม่จบครับทุกคน ตอนนั้นผมก็เริ่มเอากู้ไปกู้เงินเนาะนะครับ กู้กับทางสถาบันการเงินนี่แหละ ก็เป็นช็อตหนึ่งที่ผมเริ่มเอาเงินเนี่ยตรงนั้นน่ะที่แบบว่าคือผมกู้แบบใช้คำว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้ที่ตัวที่บนดอกเบี้ยเยอะไง ดอกเบี้ยแบบต่ำๆสินเชื่อแบบสินเชื่อบุคคลธรรมดาเนี่ยต่ำๆเนี่ยว่าไป ตอนนั้นก็เลยอ่ากดได้มาประมาณหมื่นเหรียญอีกแหละนะครับ อีกหมื่นเหรียญ แต่ว่าหมื่นเหรียญตรงนั้นน่ะที่ผมกดก็แตกอีก แต่ก่อนแตกเนี่ยตอนนั้นผมคิดว่าอะไรรู้ไหม ทำไมถึงตรงเนี้ยที่ผมเล่าเนี่ย ทำไมผมแบบชอบไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบเป็นทุนหมื่นเหรียญ คือตอนนั้นน่ะผมคิดได้แบบนี้ครับว่าปกติเราเทรดร้อยเหรียญน่ะกดเทรดร้อยเหรียญนะครับ กดแบบจริงๆไปสามร้อยเหรียญน่ะก็เป็นไปได้ คือเท่าไหร่ครับร้อยไปสามร้อยก็คือ สาม เอ็กซ์ สามเท่า ซึ่งมันดู ไม่เยอะจริงไหมทุกคนมันดูไม่เยอะนะแต่พอเราเริ่มเปลี่ยนจากหนึ่งร้อยเป็น หนึ่งพัน หนึ่งพัน ไป สามพัน เริ่มเยอะไหมครับโอ้โหเพิ่มมาเดือนนึงก็ หกเจ็ดหมื่นนะก็อยู่ได้อะมันแม้อยู่ได้ประมาณ
Wow.
สองสาม เดือนแล้วอะนะครับถ้าเรา manage บริหารดีๆอะจริงไหมครับแต่ถ้าสมมติวันนี้เราพูดถึงหมื่นเหรียญไป สามหมื่น เหรียญมันคือกำไร สองหมื่น เหรียญคือว่า หกแสน อันเนี้ยผมเชื่อว่าบางคนอยู่ได้ไปเป็นปีจริงไหมซึ่งตอนนั้นผมก็นั่งคิดโอเคแค่เนี้ยมันเหมือนกัน สาม เอ็กซ์ หมื่นเหรียญไป สามหมื่น มันก็เหมือนหนึ่งร้อยไปสามร้อยแหละก็เลยทำครับแล้วสุดท้ายก็เลยเกิดเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์แบบที่ผมได้บอกไปว่ามันแตกหมด แต่ถ้าเราวิเคราะห์กับเหตุการณ์ตรงนี้ครับจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับแหล่งเงินที่มานะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันก็เกี่ยวส่วนหนึ่งคือวันนี้เราสร้างวิเคราะห์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆเลยคือผมว่ามันแบ่งได้ประมาณ สองถึงสาม ประเด็นประเด็นแรกเลยอ่ะหนึ่งคือผมมีความกดดันในทุนที่เอามาเทรดมันไม่ใช่เงินเย็นมันคือเงินร้อนที่มาจากทรัพย์สินที่มันร้อนจะเกิดจากการกู้มันก็เลยเริ่มมันอยู่ไม่ค่อยนิ่งและเวลาที่เราจิตไม่นิ่งอ่ะมันเทรดไม่มีคำว่าได้ครับอย่างที่สองครับพอบอกผมบอกว่าโอเคมันทุนมามันมาแบบเออมันจิตใจไม่ค่อยนิ่งแล้วทุนมันแบบมาแบบด้วยความที่ว่ามันก็ต้องรีบใช้เงินหรืออะไรเงี้ยอย่างที่สองเนี่ยมันก็คืออาจจะเป็นเรื่องของความอยากได้เวลาเราอยากได้อะไรเยอะๆบางทีอ่ะมันก็มีความใจร้อนเกิดขึ้นอย่างตัวบาสก็ต้องยอมรับเขาประกอบบาสก็ไม่ใช่คนที่ใจเย็นที่แบบว่าเออเทรดเนี่ยเวลาเสียเนี่ยก็อยากได้คืนแล้วเวลาอยากได้คืนสิ่งที่เราทำก็คือกดล็อตหนักขึ้นเรื่อยๆแต่ในความเป็นจริงแล้วเอาแบบถูกต้องเลยนะต้องบอกเขาว่าวันนี้เราควรคำนวณความเสี่ยงก่อนกดออเดอร์ทุกครั้งไม่ใช่พอร์ตเรา balance เราเหลือน้อยแล้วทุนเราเหลือน้อยแล้วสมมติเรากดไประดับนึงแล้วแล้วอยู่ดีเราขาดทุนทุนเหลือน้อยแล้วกด lot size เท่าเดิมไอ้แบบเนี้ยผมว่าไม่ work เพราะถ้าเราทำอย่างนั้นมันแปลว่าเงินเราจะยิ่งร่อยหรอลงไปเรื่อยๆแต่วันนี้ถ้าเป็นไปได้ครับอยากให้คำนวณในเรื่องของคำว่าความเสี่ยงมาเป็นอันดับแรกว่าวันนี้เราเสี่ยงได้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เราอยากได้เท่าไหร่อันนี้ผมว่ามันเป็น key หนึ่งที่สำคัญมากนะในวงการเทรดคือหลายคนอะที่ผมเจอมานะครับตอนนี้ต้องบอกผมก็ทำ community ด้วยนะครับร่วมกับทาง อี ที ซี เนาะก็ครับ Elite Trading Club นะครับก็มีการแบบดูแลนักเทรดนะครับแล้วก็ดูแลในโซนเนี้ยก็เรียกว่าหลายเป็นร้อยหลายร้อยชีวิตมากแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเหมือนกันเลยก็คือเวลาแพ้อยากได้คืนแล้วเวลาเราแพ้อยากได้คืนเนี่ยมันเกิดหลายอารมณ์มากมันเกิดทั้งความกลัวกลัวไม่ได้อยากได้เยอะๆความโลภแล้วก็อย่างที่ผมบอกมันอาจจะเกิดแบบจากภาวะจิตใจที่มันไม่นิ่งไม่มีสมาธิอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้การตัดสินใจในการเข้า position แต่ละครั้งอ่ะมันไม่ดีหรือมันไม่คมเท่ากับคนที่ไม่มีเรื่องพวกนี้ก็เลยอยากจะบอกว่าวันนี้ถ้าเรารู้สึกว่า เริ่มอยากจะแก้แค้น เราเริ่มอยากที่จะได้คืนเมื่อไหร่ ก็อยากจะพูดเลยครับว่าอย่าเพิ่งเทรดออกจากตลาดไปเลย เพราะถ้าเรายังคะยั้นคะยออยากได้คืนอยู่ณตอนนั้นน่ะให้รู้เลยครับว่าไอ้คนที่กดมันไม่ใช่เรา แต่มันอาจจะเป็นปีศาจตัวไหนก็ไม่รู้ที่เข้ามาสิงเรา และให้เราอะเทรด และสุดท้ายครับ ปีศาจตัวเนี้ยมันก็จะทำให้ชีวิตเราอะแย่ลงพังลงแบบใช้คำว่า exponential เลยแหละ เพราะอะไรจากเหตุการณ์ที่ผมเล่ามาครับ ผมเสียไปประมาณอีกล้านหนึ่ง หลังจากที่เสียล้านแรกแล้ว ผมเสียให้กับการคำว่า revenge trade อยากได้คืนเนี่ยโดยการหลอดเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยไปประมาณล้านหนึ่งโดยที่ไม่สนทุนตัวเองเลยว่าจะเหลือเท่าไหร่ เพราะมองว่าตลาดเนี่ยมันหาเงินที่ไหนก็ได้ และไอ้คำพูดที่บอกว่า เอ ที เอ็ม เนี่ย เอ ที เอ็ม เนี่ยเหมือนตลาด Forex เนี่ยผมขอพูดเลยนะ เอ ที เอ็ม อ่ะมันไว้ฝากเงิน แต่ Forex อ่ะเงินของคุณอ่ะมันไปอยู่ในตลาดนะ แล้วคุณบอกว่าคุณฝากเงินไว้อ่ะแล้วคุณเคยถอนหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่แบบผมตกผลึกได้เลยว่าไอ้คำพูดเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงนะ มันอาจจะเป็นคำพูดที่มันติดเล่นครับ ฝากเงินในตลาด แต่บอกเลยครับว่าพอโดนหนักๆอ่ะมันก็ไม่สนุกเหมือนกันเนาะ เพราะงั้นนะอย่าฝากเงินตลาดเยอะเลย ถอนเงินมาเยอะๆดีกว่า ที่สำคัญครับ อย่าเร่งรีบที่จะรวย อย่าเร่งรีบที่จะเอาคืน เสียมันก็มีได้ มีได้มันจะมีเสีย ผมว่ามันก็คือหนึ่งในสัจธรรมของโลกนี้นะครับ ที่ว่ามีได้มีเสียมีเสียมีได้ครับ เรื่องปกติการเทรดก็เช่นกัน และที่สำคัญกว่านั้นครับ ถ้าวันนี้เรารู้สึกมีอารมณ์ รู้สึกแบบอยากได้คืน ถ้าเราจับความรู้สึกตัวนี้ได้เมื่อไหร่นะ สิ่งแรกที่อยากให้ทำคือไปทำอย่างอื่น ไม่ต้องเทรด ปิดกราฟ ลบแอปแล้วยิ่งดี แล้วเมื่อเรานิ่งแล้วไปทำสมาธิแล้ว มีสติแล้ว ปัญญาเกิดแล้ว ค่อยเริ่มเทรดใหม่ ผมว่ามันก็ยังไม่สายครับ ดีกว่าเทรดแบบมั่วๆ ซั่วๆ แล้วกำไรหมด แต่ถ้าเราเทรดแบบสติเนี่ย มันอาจจะมีทั้งได้ มีทั้งเสีย แต่ผมเชื่อครับว่าเราจะไม่เสียเท่ากับไอ้จังหวะที่เราไม่มีสติแน่นอนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะฟันธงได้เลยว่ามันเป็นอย่างนั้นเสมอมาเลยแหละ ตลอด ห้า ปีที่ผมเทรด มันเป็นอย่างนี้ตลอด ทุกครั้งที่เราอยากได้คืนมักจะไม่ได้ แต่ครั้งที่เราเทรดชิวๆเรื่อยๆ มันก็จะได้เองนะครับ เพราะงั้นครับก็อย่าฝากเรื่องราวดีๆแบบนี้ครับไว้ให้กับทุกคนด้วย เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่ต้องมาเจอแบบที่ผมเจอ เพราะมูลค่าของความเสียหายเนี่ยมันมีมากเสียเหลือเกิน แต่การที่วันนี้คุณได้ฟังคลิปนี้จนจบแล้ว ผมเชื่อว่ามูลค่าของการเสียหายนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผมเจอมาหลังจากเนี้ยน่าจะลดลง และผมก็หวังว่าอย่างนั้นว่าจะลดลงนะครับ ก็ฝากนะสาระดีๆในการเทรดนะครับไว้ด้วยนะครับนะในช่อง BAS PACHARA นะครับ ใครยังไม่กดติดตามนะครับ ก็สามารถกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้บาสนะ subscribe ได้ที่ด้านล่างนี้เลย และใครที่วันนี้อาจจะมีประสบการณ์นะครับ คล้ายๆกับผมที่แบบว่าอยากจะได้คืน อยากจะเอาคืนเสียเงินไปเยอะๆเนี่ยแบบอาจจะหลักแสนหลักล้านหรือหลักหมื่นนะแต่ละคนเนี่ยตัวเลขมันแบบมันมากน้อยไม่เท่ากันไงจริงไหมผมเลยไม่ไม่ตัดสิน แต่ถ้าเคยเจอแล้วมันอยากได้คืน อยากให้ผู้คนแชร์เทคนิคนะครับว่าเทคนิคตรงนั้นอะที่แบบทำให้เรา มีความใจเย็นขึ้น หรือว่าเทคนิคที่แบบว่าทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมตัวเอง ให้แบบไม่อยากมีคำว่า revenge trade ด้วยการกด lot over lot จนพอร์ตแตกได้เนี่ยทำอย่างกันบ้างนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมว่าถึงเวลาแล้วนะ ใครที่วันนี้ฟังแล้วมันโอเคนะครับ ก็อย่าลืมติดตามใน อี พี ถัดๆไปด้วยนะครับ เพราะใน อี พี ถัดไปเนี่ยของผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าจะมีประสบการณ์ดีๆครับที่ไว้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ให้กับนักเทรดทุกๆท่านกันอีกนะครับเนาะเพราะบอกเลยว่าประสบการณ์นะครับเกิดได้ทุกวัน และผมเชื่อประสบการณ์ ห้า ปีของผมเนี่ยที่เทรดในตลาดเนี่ยเจอมาก็ไม่น้อยเลย และผมอยากจะแชร์ทุกคนครับที่ฟังคลิปเนี้ยหรืออยู่ในช่องผมเนี่ยให้ได้เจอกับคำว่าถูกถูกถูกและก็ถูกเท่านั้น ไม่ใช่ต้องมานั่งล้มเหลวแบบผม นั่นแหละครับคือจุดประสงค์ที่ผมได้ทำเรื่องราวพวกนี้ขึ้นมาเนาะก็ฝากไว้กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ตัวบาสขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบใน อี พี ถัดไปนะครับว่าบาสจะมาเล่าเรื่องอะไรอีกให้ทุกคนได้เล่าสู่กันฟังนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม